คือพรรคไหนพลาดในนาทีสุดท้าย โอกาสก็จะหลุดลอยเหมือนกัน
คือความพลาดเนี่ยเขาคงจะระวังกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
ที่เรียกว่าเป็นการ เรียกว่าสร้างคะแนนลบให้กับฝ่ายตรงข้าม
อืม
หรือคู่แข่งเนี่ยต่างหากอย่างตั้งใจเนี่ยเป็นข้อต้องระวัง
อืม
ไม่ควรจะมีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันในด้วยกลไกรัฐ
อืม
หรือกระบวนการยุติธรรมเอาพูดตรงๆ
อืม เหมือนที่เราเห็นเรื่องกระแสทหารมีไว้ทำไมเราเห็นเรื่องกระแสอะไรแบบนี้ที่พรรคส้มซึ่งก็โดนมารุมมาตุ้มอยู่2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เอามันธรรมดา
เออ
นะครับที่ใครเคยพูดเคยหาเสียงเคยบอกอะไรไว้มันก็ธรรมดาที่ต้องถูกเอามา
อืม
อืม
ใช่ไหมครับคือทีนี้มันก็อยู่ที่ผู้เลือกตั้งนะครับว่า
อืม
อืม
ไอ้ที่เข้ามาหาเสียงไอ้ที่เข้ามาโจมตีกันเนี่ยมันเป็นข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่พูดกันบริบทเดียวกันไหมก็ทุก
ครับ
อืม
คนก็มีสิทธิ์ตัดสินใจ
อืม
อืม
นะครับแม้กระทั่งพรรคแดงพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องแก้
อืม
ในเรื่องอังเคิลไม่ทำไมในจังหวัดชายแดน7จังหวัด
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมถ้าหากว่าทางภูมิใจไทยเขาเอาเรื่องนี้มาอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์ว่าจริงๆ
อืมอืม
ใช่ไหมครับคือง่ายๆคือ อย่างนี้นะ ความได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ยมันมีคนละอย่าง พรรค น้ำเงินเนี่ยเขาได้เปรียบเพราะเป็นรัฐบาลอยู่
อืม
เขามีกลไกรัฐอยู่
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเขาทำงานดีมีผลงานเขาก็ได้เปรียบแต่ถ้าหากทำงานเกิด มีปัญหาขึ้นมาก็จะเป็นกลายเป็นเสียเปรียบ พรรค แดงเนี่ยนะครับเขาเคยเป็นรัฐบาลมา2ปีในช่วง
อืม
อืม
เลือกตั้งครั้งนี้นะเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้เปรียบในการสร้างผลงานขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าทำแล้วผลงานที่หาเสียงไว้มีไม่มากก็จะกลายเป็นเสียเปรียบ
ก็มีแผล อืม
อืม
พรรคส้มเนี่ยเขาก็เสียเปรียบเพราะว่าเขาไม่
ไม่เคยทำเป็นรัฐบาล
เคยเป็นรัฐบาล
อืมแต่ก็มีผลงานในสภาที่เขาโชว์
ใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันก็ ใช่แต่ขณะเดียวกันเขาเลยไม่มีประเด็นว่าเป็นรัฐบาลบริหารยังไงเพราะว่าไม่มียังไม่เคยเป็นคือเรียกว่าทุกพรรคก็มีจุดดีจุดแข็งไว้ง่ายตอนนี้ทุกพรรคก็ต้องแข่งเต็มที่
อืม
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 ตรงไหนจุดอ่อนก็ต้องแก้จุดแข็งก็ต้องขยาย
ครับ ใช่แต่เมื่อกี้อาจารย์ศิโรตม์พูดน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าคือก่อนหน้านี้เราเห็นภาพว่าน้ำเงินแดงอะ ในช่วงที่ผ่านมาสองพรรคนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีการพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีต่อกัน
อืม
เหมือนจะจับกันได้หรือว่าคุยกันรู้เรื่องประมาณหนึ่งแต่ปรากฏว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณว่าสองฝั่งน้ำเงินกับแดงเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมีการเริ่มพูดถึงประเด็นข้อด้อยของอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
อืม อืม อืม
แสดงว่าตอนนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่ามารุมมาตุ้มรุมกินโต๊ะส้มแล้วใช่ไหมตอนนี้มันจะเริ่มกลายเป็นว่าสามฝ่ายเริ่มต้องซัดกัน
ผมว่าโดยภาพรวมน้ำเงินกับแดงยังซัดกันไม่เยอะเพราะว่าเขารู้ว่าวาระเราของเขาเขาต้องจับมือกัน
นัว
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการแตะตามอัตภาพแตะตามพื้นที่นะครับเช่นพอไประดับเขตในระดับภาคอีสานเนี่ยนะครับต่างคนต่างอยากได้คะแนนคนอีสานก็อาจจะมีพาดพิงกันแต่ผมคิดว่าในภาพรวมเนี่ยคุณจะไม่มีทางเห็นพรรคภูมิใจไทยขึ้นป้ายว่า
ๆอ่า อืม
เลือกภูมิใจไทยไม่เอา uncle เลือกภูมิใจไทยเช็คบิลเอาพายเนี่ยคุณจะไม่เจอ
อืม
เช่นเดียวกับคุณจะไม่เจอพรรคเพื่อไทยขึ้นป้ายว่าเลือกเพื่อไทยเช็คบิลเขากระโดง เลือกเพื่อไทยเช็คบิลนะครับหัวสวเนี่ยป้ายแบบนี้คุณจะไม่เจอคุณจะเจอแค่การปราศัยนะครับ
อืม อืม
พาดพิงนิดหน่อยเพื่อให้ มันมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนละขั้วกันอยู่ นะครับแต่ว่าผมคิดว่าภาพใหญ่ยังไม่เปลี่ยนนะครับเขารู้ว่ายังไงก็ตามก็ต้องมีการพยายามที่จะจับมือกันให้ได้นะครับ
อืม อืม
เพื่อไทยเนี่ยนะครับยังไม่ได้คิดถึงการจับมือพรรคประชาชนนะครับอาจจะมีบางคนคิดนะครับอย่างวันก่อนผมได้คุยกับบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเลือกตั้งต้องหาทางให้เพื่อไทยกับพรรคประชาชนจับมือกันนะครับเป็นการพูดของคนจากฝั่งเพื่อไทยแต่ผมก็บอกไปว่าอันนี้พี่พูดหรือนายพูด
อืม
แล้วพี่พูดอย่างนี้นายเอากับพี่ไหม
นายคือ
นายก็ไม่อยู่คนเดียวอะ
นายเดียว
นายก็ไม่อยู่คนเดียวว่าพี่พูดเนี่ยนายเอากับพี่หรือเปล่า
อ่าอ่า
เขาก็บอกว่าก็ต้องทำให้นายเอาอย่างนี้ให้ได้เพราะว่าถ้าไปจับอีกฝั่งหนึ่งมันพังกันหมด
อ๋อถ้าเพื่อไทยไปจับน้ำเงินไม่ได้
เขาพูดอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่รู้คนอื่นคิดหรือเปล่าแล้วนายคิดหรือเปล่าเพราะว่าปัจจัยของเพื่อไทยคือมันจบที่นายอะนายเอายังไงอะ
ความจริงมันนายสองคนด้วยนะ
เออ
ผมหมายถึงว่านายอีกคนนึงคือนายของพรรคน้ำเงินด้วยผมหมายถึงคุณเนวิน
อืม
เขาต้องคุย
อืม
ไม่รู้เรียกว่านายได้ไหมเรียกครูใหญ่แล้วกัน
กันให้ได้
ของภูมิใจไทยผมว่ามันยังไง
เรียกครูใหญ่อะ
เขาชัดเจนอยู่แล้วเขาเอายังไงอะ
คือนายใหญ่เนี่ยคนเขาเรียกนายใหญ่ใช่ไหม
อืม
เออ
เรียกคุณทักษิณเอาไว้ง่ายกับคุณเนวินเอาไว้ง่าย
อืม
เออ
เขาจะ ปรองดองกันแค่ไหน
อืม
เพราะว่าเรียกว่ามีนึกออกไหมมี
อืม
อืม
ความรักความแค้นอะไรกันมาพอสมควรในช่วงเวลาของการเมืองตั้งแต่โน่นน่ะ
ครับ อืม
ตอนที่ เกิดพรรคภูมิใจไทยด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ
อืมอืม
อืม
ที่คุณเนวินแยกค่ายออกมาจากพรรคพลังประชาชนแล้วมายกมือคุณอภิสิทธิ์
มันจบแล้วครับนาย
ครับ
มันจบแล้วครับนายอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาจะยังไงกัน
อืม
คือไว้ง่ายคือในความเป็นไปได้เนี่ย ของ3ขั้วเนี่ย2ใน3ยังเกิดได้มีอันเดียวที่แน่นอนแล้ว
คือ
คือถ้าเกิดภูมิใจไทยที่1เนี่ยส้มเป็นฝ่ายค้านแน่นอน
อืม
ที่เหลือเนี่ยยังเป็นไปได้หมด
อืม
เช่นถ้าส้มที่1เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะรวมกับน้ำเงินไม่ได้ถ้าแดงไม่ยอมรวม
อืม
แต่ว่าอันนี้จะยากหน่อยตรงที่ว่า คนอ่านกันว่าหรือกูรูอ่านกันว่าโอกาส นะของส้มถ้าไม่ถึง200เนี่ย สงสัยจะได้รัฐบาลน้ำเงินแดง อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
อืม น้ำเงินแดงบุกกล้าทำ
อย่างที่อาจารย์ศิโรตม์ อ่า
อะไรแบบนี้
น้ำเงินแดงเขียว
อ่าครับครับ
แต่ผมยังมองอยู่ดีนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ย ประเทศไทยมีจุดแข็งอยู่ข้อหนึ่งนะครับในระบบรัฐสภาของเราเนี่ย เรามี ประเพณีทางการเมืองที่แข็งแรงนะครับที่ไม่ได้เขียนในรัฐธรรมนูญฉบับใด
อืม
แต่ถือปฏิบัติกันนะครับคือทุกพรรคเนี่ยนะครับเขาจะให้พรรคที่หนึ่ง
ตั้งก่อน
ตั้งรัฐบาลก่อน สมมตินะพรรคส้มเข้ามาที่หนึ่งสมมติพรรคส้มมาที่หนึ่งเขาก็ต้องชวนเขาต้องเลือกก่อนจะชวนเพื่อไทยหรือชวนภูมิใจไทย
อืม
อืม
นะครับถ้าแนวโน้มว่าเคยเป็น ฝ่ายค้านร่วมกันมาสมัยพลเอกประยุทธ์
อืม
แล้วเพิ่งจะ อกหัก จากพรรคน้ำเงินมาสมมตินะถ้าเป็น
อืม
อืม
แบบนี้เนี่ยแนวโน้มพรรคส้มก็อาจจะชวน เพื่อไทย
ไม่ไทย
ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเพื่อไทยอย่างที่อาจารย์ศิโรวาทเกิดก็คุยกับน้ำเงินไปแล้ว ว่าถ้าชวนอย่าไป
อืม
ก็อาจจะส้มก็จะกลายเป็นฝ่ายค้านแต่ว่า เพื่อไทยก็ต้องมีคำอธิบายนะ
ว่าทำไมไม่ไป
ว่าพรรคอันดับหนึ่งทำไมมาชวนแล้วไม่ไป
อืม
ผมว่าต้องมีเหตุผลถ้าหากว่า ปฏิเสธเฉยๆเนี่ยจะดูแปลก นะครับอย่างคราวที่แล้วก็ต้องจับมือกันก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยนะครับอยู่ที่การต่อรองของพรรคอันดับหนึ่ง พรรคอีกพรรคหนึ่งเนี่ยนะคือน้ำเงินจะมั่นใจได้ไงว่าแดงจะไม่ไปจริง
อืม
เพราะเกิดแดงไปก็จริง น้ำเงินก็กลายเป็นฝ่ายค้าน
คือผมว่า
เพราะว่าเขายังมีสิทธิ์ไปชวนน้ำเงินใช่ไหมถ้าชวนน้ำเงินน้ำเงินไปแดงก็เป็นฝ่ายค้านดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยนะครับใน2ใน3ของน้ำเงินส้มแดงยังเป็นไปได้หมดทุกสูตรยกเว้นสูตรที่
ใช่ใช่ อืม
ภูมิใจไทยเป็นที่1อย่างนั้นนะส้มเป็นฝ่ายค้านแน่นอน
วิธีเดาเนี่ย
มันคือผมว่าไอ้ที่พูดเนี่ยมันพูดบนสมมติฐานว่าแต่ละพรรค ตัดสินใจแบบ free choice rational choice ใช่ไหมครับในมุมมองของตัวเองแต่ว่าเราทุกคนทราบดีว่าประเทศไทยในการตั้งรัฐบาลมีปัจจัยพิเศษ
คือไปได้หมด
นะครับนั่นคือปัจจัยของการมองว่า อำนาจพิเศษจะเอาใคร
อืม
และผมว่าพรรคการเมืองจำนวนหนึ่งก็คิดเรื่องการร่วมรัฐบาลบนสมมติฐานแบบนี้
อืม
แล้วว่าจะร่วมรัฐบาลกับใครเนี่ยไม่ได้ดูความสมเหตุสมผลทางการเมืองหรือความชอบธรรมอย่างเดียวแต่ดูว่าการยักคิ้วหลิ่วตา
อืม
จะยักคิ้วหลิ่วตาให้ใครเป็น วันนี้ผมคิดว่าเราก็ต้องยอมรับหลังจากรัฐบาลปี
อืม
2549 เนี่ย เราได้หล่อหลอมให้เกิดนักการเมืองและพรรคการเมืองจำนวนที่คิดว่าในการตั้งรัฐบาลเนี่ยอย่าดูว่าใครได้อันดับหนึ่งอย่าดูความยอมรับของประชาชนแต่ดูทิศทางลม
อืม
ดูลมฟ้าอากาศ นับดูสัญญาณพิเศษ
อืม
นะคุณจะเรียกอะไรก็ตามแต่วันนี้ทุกคนรู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกในประเทศนี้
อ่า
ซึ่งมันก็จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญว่าตกลงแดงกับน้ำเงินจะจับมือใคร เขาไม่ได้ดูที่ความยอมรับของประชาชนหรือความสมเหตุสมผลเขาดูสิ่งที่เพื่อไทยเคยเรียกว่าดินฟ้าอากาศทางการเมืองลมฟ้าอากาศทางการเมือง
อ่า และ นั่นมันคือสิ่งที่ทำให้พรรคประชาชนเองถึงต้องพยายามสื่อสารมาตลอดว่าเขาต้อง200ถ้าเขาตั้งพรรคเดียวได้ถึงจะดีถึงจะเป็นไปได้
คุณปิยบุตรถึงบอกว่ามันต้องทำให้คนเกรงใจไงครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศใดประเทศหนึ่งการจัดตั้งรัฐบาลมันไม่ได้ดูที่ประชาชนเนี่ยนะครับแต่ไปดูลมฟ้าอากาศไปดูดินฟ้าอากาศเนี่ยระบบนั้นเหยียบหัวประชาชนตั้งแต่ต้น
อืม
ใช่ไหมครับมันไม่ควรจะเป็นในประเทศไหนเลยแล้วผมคิดว่าเราก็ต้องย้ำกับสังคมไทย
อืม
นักการเมืองไทย
อืม
ย้ำกับสื่อย้ำกับนักวิชาการว่าสิ่งที่ต้องช่วยกันย้ำก็คือการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้ง
อืม
อย่าวนไปสู่ระบบที่มันถอยหลังลงคลองว่าใครจะเป็นรัฐบาลดูทางลมดูการยักคิ้วหลิ่วตาดูโทรศัพท์ลึกลับ
อ่า
ดูว่าใครโทรหาใครมันควรจะหมดจากวงจรอุบาทแบบนั้นได้แล้วครับคือจริงๆการเลือกตั้งหรือการตั้งรัฐบาลไม่ควรจะเป็นเรื่องที่แบบมีเล่ห์เหลี่ยมกันเยอะขนาดนี้ไง
เออ อืม
ใช่มันควรจะเป็นระบบที่ตรงไปตรงมาคือใครชนะก็ให้เขาตั้งรัฐบาลไปแค่นั้นเอง
อืม ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ